ซอสดำเด้อโอยแกอาจารย์จะอธิบายอันนี้ช่วงบนมันเป็นสะเพนเนาะ์ที่เาแต้มสะเเพนเนอร์เพือกันกระเตะใส่ในเจียเด้อเด็กอนอื่นไม่ถ้าเฉลิมจากพี่พี่เจียหรือว่าพี่แค่เนาะแต่ว่าถ้าเป็นกระแพนเนอ์ของหนองของพวกของเองนสีได้เด้อแนนพวกของเองนสีแล้วก็เอาเบื้องนี้เนาเบืองสักตุกใต้ไม่เดือดทางนั้นเนาะเกียเนาะเกียถ้าเป็นเจียจริงๆก็บางไม่สิไล้แล้ว อันนี้แม่นมแหกขึ้นโดดช่องเหนียวนะต้องมองแหกขึ้นโดดช่องเหนียวตเนีะแหกขึ้นโดดนวแล้วก็ิ้นตงก็แเอาคยาวเนาะคนยาว เนาะแล้วลก็ลบลูกนุ่มเหนียวเด้อน,นี่ให้นอกอืมนุ่มเหนียวซ้ำแปดเนาะอันพวกนี้อันอนี้เ,เปเส้นหนีได้เด้อพห่หมออาจารย์ต่างไหวโบมันพีได้เด้อเออนี่ได้เส้นหนีซ้ำแปดลบนุ่มเหนียวเหลืออยู่สาม นะคะมันมันเจิดแม่นบ่อบ่าขีดขีดเส้นเดียวนี่ได้ขีดเส้นนี้ได้เส้นนี้บ่ได้ขีดได้เปล่าทได้นะอืมนี่เปล่า้าหานี่เนาะเฮาสิเอาเส้นเปล่านี่แม่นเฮาตังเสื้อใส่ตัวเฮาลบนี่1นิ้วไมาบ่แท้แต่เส้นนี แมนแมนบอกว่าแมนห้เอาเสหนี้เด้อแมนเอาเสษหนี้นี่ใกล้สะดุดนี่อืใกล้ตัวหอหลบเ้าหาหัสองออกสิบสองคืนเนาะนี่ออกสิบสองคืนตัวนี้กเห็ด้วยกันได้เด้อตัวนี้กะคือไอ้มั่สาข้างของสองเงินเลยนีแสิบสองคืนแล้วก็คีดไปอีซื้อนาะไม้ไปอซื้อแล้วก็โลบนี่เดตัวอาจารย์เปลามั ลบสองหิ้วกับสามส่วนสี่สองจุดหกขนาเนะนี่เด็กลบลบึ้นนะแทนนานสองนิ้วกับสามส่วนสี่หรือเขาเอิ่นว่าสองหิ้วกับหกวางเนาะถ้ากระขียนเนาะขีตัวนี้ได้เด้อไปลงใเอตัวนี้เด้อลงตัวนี้เด้โอ้ยุ่มโบนายแป้งกับโบนาย

เซนโะโกเอวเนาะัวน mm ีแมงเส้นคว่ำ hmm. เ mm ้ด้วเด้อแลวกาเอาเอวเขาเธาได้สุกเกาเนี่ยเีเอวก็บไม้ซุกเกาโรวิใช่ไหมบาคือเกาได้ด้ด่าต่างเสือไง นี่ตั้งเงน้นีให้มันเกินึ้นไปนะน่ะตัวห้องลูกนะมีตัวหัวมันดีด,าาดนะีตัวเก่าอันนี้เนี่ยเอห้าเท้านี่เลยสิงเท้าเะอโซ่สิมงเข้าเนาะีิดไปพัานี่มความย้ากรไอกได้นะก็ไไ้เอาเนาะต้องมแบบีชาเอาดี ครึง่งเนาะนใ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 นประเภทที่มันี้น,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 นย,ยนคือประมาณครึ่งหนิวแล้วก็แทกเป่ากมานีเมนเทาน่าครับหนิวนึงครับอ่าสอมวางเนาะดิหนิวนึ่งกับสวางเมนต่ว่านี่สองวางสองขีดอะไรบอขีดอะไรบ้างอะไรดิหนิวนึ่งกับสองวางเด้อยจะแทกออกมาขึ้นีิเท่ากับสองหนิวเนาะแทขึ้นนะแะ ดีใจเนาะดีอดีใจดีเหลือเป็นเทนาร์เลเนาะสงมิกียบเนาะสงมีกียบแม่นเบื้องสะโพกแม่นเ่าจะบวกบวกออกครึ่งนิ reveal, ้วเนาะนี si si eh ่บวกออกหดนี่ครึ่งนิ้วเนาะแล้วก็เอาสะโพกหันซีสะโพกได้ไหมเก่าซีสามสะโพกนี่เห็นบ่เห็นบ่โตโตเก่าซีสามสะโพกนะโตสะโพกหันซี่

กะบวกสองเหนียวเนาะเออจะก็บวมมากทุกสองเหนียวเนี่นี่ปิเป้าอันนี้ม่นี่เนาะลอง้องแขกลงก้าอ่ามานี่นี่เพิ่งเหนียวเลยโค้ดติดติดจิบนะแล้วเทาไห่เส้นช่วงนี้เาหโขเลยโผล่มนา่งี่จัดเบิ้งแลน้จัดใส่อวยไปจัดยกใหญ ตอนนี้เฮาก็เซาเนาะเาแล้วก็แต่วาให้มันทานจุดนี้เด้อตัวนี้บ่อันนั้นก็ยามันเนาะเฮามาเสนี้แต่นี้มานี้เนาะแต่เส้นตัวนี้มานี้ทุกครึ่งบัดนี้ครึ่งมาเนาะก็แแต่จุดนี้กับเจียงมันคเล้ กุ้เพื่งเนาะไปน้อยนึงนาะไปน้อยนึงก็เอาได้เลยไม้ดอกไม้จะหมดลุงเพลก็ขีดอันนี้เป็นเซนเซนก้างค้าเออนเนี่ยรู้ๆเนี่ยกับเซนปารี สินปารีสสินตัวนี้สินปารีสเออเบ๊กบันหะบันบายกับสินกางค้าสินสั้นสินเดียมนะเบ็กกีดแบบนี้นอกกีดแบบนี้เอาหอบเผาเนาะหอบเข้าเท่าไหร่ออกสี่จุดสองเนาะเออมานีกส่จุดสองเด้อ ปลาค้าด้ันปลาค้าของเราสมุิว่ามันเป็นเส้นที่แปดน่สิเนาะี่แปดาได้กอปลาค้าเราทแปเออสมุิว่ากอนนี้มันเป็นเส้นท่แปดเาะพน้องก็ี่สิดดเก้าเนาะคองหนึ่งของเก่าเออคองหนึงของแปดก็แม่เก่าเนงน้ก็ไม้อาดดเก่าสินะแต่ก็ไม้อานีที่แปดโดดสินะแล้วก็ขีดตัวนี้ม่งต้องใส่ไม้บทัดซื้อเนาะขีด นี่เด้อนัซื้อขียน้สิ่เขียบางคนอย่าให้มันเข่าหุบคนนี้เขาก็ลบกนาะลุกลบลบเข่าเนี่ยลบเครื่องนิวอันนี้ก็ลบกเช่นกันมนดีเนาะนินดีเนาะนีวานะ เข,เขาไล่กับมีผนต่อเป่าเป็นหมวดปุ่มนะอยา,ากจะสมัครเอไล่อะไร ใช้มันเป็นเส so so ้นเดียวเสศนผงมันเดียวนะทุซื้อนี่ไม่น่าแขกไปนี่ลงมาหนึ่งหนึ่งกะแขแต่ทุ้งลงมาหนพ่ทุกเหนิวเออทุกหนิวเป็นปาทุ้งเุกนแมนเอาลงมาหนึ่งนึ่ต่กะแต่ปาาทุ้งวันนี้เท่ากับทุกนะ มันนีข้าบวกสองนียวนี่เด้เนี่ยบวกสองนิ้วเขากะเอามาใส่นี่ใส่นี่ครึ่งนิ้วเนาะแล้วก็เอามาใส่นี่สามส่วนสเนอรวมทั้งหมดเนี่เป็นหนึ่งนิวกับหนสวนสี่เนาะกีบข้ามีดนี่นะ เนาะเพราะว่าห้าบัวสองนิ้วถ้าเอามาใส่นี่นิ้วหนึ่งกับสองขีดขีดทําอีทนี่ยนะขีดใหญ่พอดีแล้วห้ากระแทกเอาคกลางเนาะระวังเสี่ยวกระทบคืนเนาะเพราะว่าเขาจะเอาขีดที่สองเนี่ยเนาะกระทบคืนแล้วก็ตัวมันเดือดหันเมน สามขีดฮุกวางนะตัวมันเดือดนี่เมนฮุกวางนะแล้วเราก็ใส่ขีดนี้กะนี้แล้วถ้ากขักดขึ้นมามันเบิดบออันสองน,อนะอนิ้วเนาะฮุกบวกอีกนี่เนาะไอ้เมนเบิด์ได้เลยม,มันก็บเบิดตัวสองนิ้วนะขีดเนาะขีดใหญ่มันขีดหดพี่ กิดนอเออกีดเบื้นงนึ่ก็คิดหอหอเขเนาะก็เบ,บื้งว่ามันมันตัวนี้มัน,นหีเทอ,อรไรเนาะซนิ้วครับเกองคิดเนาะตระมานเิเนาะหัวแต่ตัวนี้เนี่กูกีดกูกีดเนาะแล้วก็ตัวนีว้เทียบล่มตัวนิ้ว ขวหนตัวนี้เนาะโ้กะท่านกูได้ย่ยบยิก้กกานะกะขีตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยเขาก็หาแปดเนาะหาแปดหาปดือซ่าหาแปดสาี่ห้านี่เนาะหาแปดอยูนี้ของเราก็บโค้งเป่าออมันงคะ ปูมาใส่ชุดนี้ดีูเป่าหนากับแขกลงบอล้องสีนตันจีบมัหาเนาะซอนิ้วเนาะกลงองนิ่บริหารอบริหารลน์ได้หนี่เด้อบางคนเขาเอาเต็นหนึ่งนิ้งซีำี่เนนี่แค่นาจบ